ชมช็อตเด็ดครับก่อนย้ายบ่อนะครับ ก่อนย้ายนะครับ สรังสรัง โอ้กำเอ้ย โอ้ยอันตรายมากครับขออยู่ห่างๆครับ รังแตนครับรังแตนอันตรายครับ โอ้กำเลยครับเยอะมากเลยครับพี่น้อง โอ้ยเพียบเลยครับ ผมไม่กล้าเดินไปนะครับ ต้นสะเดาตัวนี้น่าจะมีเยอะครับ ขออยู่ห่างๆแล้วกันครับอันตรายครับ ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม โอ้ยเพียบเลยครับข้างล่างนี่ ก่อนกลับครับจัดสัก หนึ่งซิงเกิลครับ เอาต้นสะเดาออกนะครับ เจอกันที่บ้านนาดีนะครับ สถานีต่อไปครับ บ้านนาดีตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้ามาเจอกันใหม่ครับที่บ้านบึงนะครับ เพราะว่า ดินมันน่วมหมดแล้วครับดินมันเปียกนะครับมันวิ่งดินไม่ได้ครับ อันตรายครับ อ้าวจะไปหรือเปล่าครับ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด เอา เอา เอาเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้แต่รังแตนเพียบเลยครับพี่น้อง โอ้เยอะมากเลยครับ ស្រាំងច្រើនឡើង เจ้าของนาบอกว่าเอามาไว้นาตัวเองครับ ไว้นาอื่นไม่ได้ครับ จัดไปแบบโหดๆครับ Cat E 120B นะครับ น้องแมว น้องแมว แน่นอนมากเลยครับ โอ้ ស្រាំងច្រើនចំណាប់ ហាប់ប៉ះហើយមិញ អូ
ไปเกมมันกัด លើនេះលើដឹកហើយស្នេះ គឺរំជួលដឹកហើយ ដឹកយ៉ាង កាន់លើ កាន់លើទៅលើនេះកាត់កាត់ ឲ្យទៅលើចាក់ត្រេះក៏មានចុះលើ ឲ្យទៅលើចំនេះ
តែទីងអើយ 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 នោះ
អារែងមើលទៅភើភើបៀ
សាសឡានឆាយមើល
សាសមកវ៉ាប់
ចាំ 4 โมងសិន មួយ។